วันนี้มีธุรกิจใหม่มานำเสนอ
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่ตู้กดเงินเห็นไหมเนี่ย มีแบงค์เยอะมากเลยนะ ถ้าแม่อยากเล่นแม่จะต้องจ่ายขนมให้หนึ่งห่อหนึ่งห่อได้หนึ่งครั้ง
ด้วยแหละ ตู้เกมกันใช่ไหม
อ่ะหนึ่งอันนะ
มันเล่นยังไงอ่ะอ๋อจริงๆเขาที่
อ้าวเดี๋ยวแจกเหรียญนี่นะ ขนมหนึ่งห่อแม่ก็จะได้หนึ่งเหรียญแบบนี้นะ แล้วแม่ก็เอามาหยอดตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะแม่มองเห็นเนี่ยว่ามันมีอันไหนใช่ไหมเป็นแบงค์มันง่ายไปนะ
อืม
เราจะต้อง ปิด ไม่ให้แม่เห็นนะอ่ะหยอดเหรียญ เรามาดูกันฮะว่าแม่จะได้เท่าไหร่แม่จะได้เท่าไหร่
ไง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไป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 แล้ว
แล้วทำไงวะอ๋อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออห้ามแอบมองนะครับห้ามแอบมองเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยจับแล้ว
ทำไงวะ ทำไงวะ
เฮ้ยจับแล้วเคยขึ้นมันก็จะ
อ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะ
ฟุบฟ้า ใช่
อ่ะ
ถ้าแม่อยากเล่นอีกนะ
อืม
เอามา
อ่ะอ่ะ
นี่อ่ะได้อีกหนึ่งเหรียญไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะโอ้โหจะได้เท่าไหร่นะฮะมีแบงค์พันนะ
นี่นะ ทำไงวะอ่ะทำยังไงวะ
มีแบงค์พันด้วยนะแม่เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยจับแล้วเป็นไงฮะ เป็นไงฮะเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้อะไร
ทำไงวะทำไงต่ออย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยสิแม่
อ่ะลงโลยังอ่ะโลมันอยู่ไหน
ไม่รู้แม่ปล่อยเลย
อ่ะฉันไม่ปล่อยยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอกอ่ะ ว้าวได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
20อ่ะ
เปิดดูเลยเปิดดูเฮ้ยแม่ได้อ่ะแม่เล่นได้ไงโอ้ย20
ว้า
บาทเลยเหรอ
ว้ายได้กำไรว่ะ10 บาท
โอ้ยเสียขนมสองห่อเองอ่ะ
ได้กำไร10 บาท
โอ้โหใจห่อใหญ่เลยเหรอ
ได้ใจหอใหญ่เลยได้
ห่อใหญ่ก็เสื้อสี่เหรียญไงแม่ต้องแอบมองแน่เลย
นี้
กดเลยกดเลยกดเลยแม่เอาเลยเอาเลยตรงนั้นแหละเอาเลยเอาเลยแม่ได้แล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
มีไหม อ่ะเฮ้ยยังไงวะกดไงวะ
เฮ้ยอ้าวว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 ้าว
โดนหลอกนี่วะ เมื่อกี้มันหลอกเรา
เฮ้ยตรงนี้แหละได้เลยอันนี้มีอันนี้มี
เมื่อกี้มันหลอกเรา อันนี้มันหลอกเรา
แม่แอบมองปะเนี่ยทำไมตาแม่แอบมอง
ไม่ได้ออฟ
เฮ้ยได้อันนี้ได้ได้ไหม ไม่ได้เขย่าให้กัน
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรวะ
เริ่มแล้วนะฮะเกมเริ่มแล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ย ปุ๊บหุยได้เฮ้ย
สงสัยท่าเพลงนี้จะไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยคุ้มแล้วเนี่ย20 บาทเหรียญสุดท้าย แม่จะได้รางวัลใหญ่หรือไม่ทำทำทำดูไม่บอกนะแม่ได้เหรออุ้ยใช่เหรอ จะได้เหรอ
มันต้องทำไงวะลืมละ
ไม่รู้จะได้เหรอ แม่ต้องจ่ายอีกถ้าแม่จะเล่นแม่ต้องจ่ายอีกอันนี้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะให้ลองให้ลอง
อยากรู้ขึ้นไหม
เอาขึ้นเอาขึ้น
อ้าวมันดี
มาดูกันว่าแม่ได้อะไรแต่อันนี้แม่ไม่ได้จ่ายถือว่าไม่ได้นะเพื่อนๆอันนี้แม่ไม่จ่ายอันนี้แม่ไม่จ่ายนะ มาดูกัน ว่าอันที่แม่ไม่จ่ายจะเป็นอะไรแม่ไม่จ่ายนะอันนี้ปุ๊บเปิดเลยฮะเปิด
อ่ะ
แม่ แบงค์500อยู่นี่นะทุกคน โถอ่ะ20 บาทรางวัลปลอบใจพอแล้วปิดร้านปิดแล้วครับไปหุ้ยคุ้มอยู่ได้กำไรมา10 บาทเลย ไปปิดกิจการครับปิดชักปลั๊กเลิก
ใจร้ายใจร้าย
ปิดแล้วร้านปิด